รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สักยันต์มนตามหาเสน่ห์
หญิงสักยันต์ ผิดตรงไหน อันนี้คือช่วยเอาปากกามาวง
นะ
ยาแล้วมองให้ทะลุ ขั้วหัวใจสมุนไพรคำตอบ ผู้หญิงที่ชอบสักยันต์มนตรามหาเสน่ห์
ตุทวารัง พุทโธมะอะ อวิสสนุสสา นุสสติ พุทธังมาเรโส
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการสักยันต์มนตรามหาเสน่ห์มาพบกับท่านอีกเช่นเคยวันนี้เรายังอยู่กับท่านอาจารย์นุช มนต์เปิดดวงสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
เทปที่แล้วคุยกันกำลังออกฤทธิ์เลยนะครับเดี๋ยวเลยมาคุยกันเลยครับที่อยู่ตรงเบื้องหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับไล่มาเลยตะกี้อาจารย์บอกว่ายาแดงอันไหนครับหยิบขึ้นมาโชว์เลยครับ
คือตัวยาแดงนะคะ
ครับ
เราจะผสมยาตัวนี้หนึ่งตัว
ถือโชว์ไว้ให้เขาซียูหน่อยครับ เรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้คือยาสุรสตรีค่ะ
ยาอะไรนะ
ยาสุรสตรี
มันคืออะไรครับ
คือมันเป็นยาสมุนไพรค่ะ ทางสายพม่าทางมอญหลายๆชนิด เอามาผสมและปลุกเสก
โอ้ ปลุกเสกโดยอาจารย์หรือคนอื่นฮะ
คนอื่นค่ะ
อ๋ออาจารย์ที่มีมนต์ขลังทางด้านนี้
ใช่ค่ะ
และอาจารย์ก็เอามาจุ่มกับที่สักใช่ไหมครับ
คือเราจะเอามาขูดค่ะ ขูดเป็นผงๆอะค่ะ แล้วผสม
อ๋ อ
ค่ะ
แล้วก็ถึงจะมาสักให้
ใช่ค่ะ จะมีตัวนี้หนึ่งตัว
ลูกค้า ตัวนี้ช่วยอะไรครับ
ตัวนี้จะช่วยด้านสติปัญญาค่ะ เมตตามหานิยม ขับไล่สิ่งไม่ดีในตัวเราอะค่ะ พวกคุณไสยมนต์ดำ เพิ่มอำนาจวาสนาบารมีค่ะ เราให้เราอะมีความกล้าในการที่จะแสดงออก
สติปัญญาอย่างนี้คนเป็นอัลไซเมอร์นี่ก็สามารถจะสักแล้วกลับมาได้ดีไหม
หาหมอค่ะ
หมอ
<laughs> ค่ะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะที่เราผสมไปในยาแดง
<laughs> อาจารย์ตลกอีกแล้ว ครับผม อะไรฮะตัวนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้เรียก ลูตายะเซค่ะ
อะไรนะ
ลูตายะเซค่ะ
โอ้ภาษาอะไรครับอาจารย์
<laughs> ภาษามอญค่ะ <laughs> ค่ะ
โอเค ต่อเลยครับต่ออาจารย์
อันนี้จะช่วยเรื่อง ให้เรามีออร่ามีความผุดพอง
อ๋อ
ค่ะอันนี้ก็จะช่วย ป้องกันสิ่งไม่ดีแล้วก็ช่วยหนุนดวง
โอ้
ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะตัวนี้ ค่ะ
ต่อไปครับมีอีกไหมต่อไป
ค่ะแค่สองตัวนี้ค่ะที่ใช้ในการผสมยาแดง
อาจารย์เอาสองตัวนี้มาผสมรวมกัน
ใช่ค่ะเป็นการขูดเป็นผงๆค่ะ
แล้วก็สัก
แล้วมาผสมใช่ค่ะแล้วมาสัก
มันก็ครอบคลุมจักรวาลหมดแล้วดิ ตั้งแต่สติปัญญาโชคลาภมหาศาลคนรักเมตตาไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือเราครอบคลุมให้แล้ว
โอ้
ค่ะเราถึงบอกว่าการสักอยู่ที่คุณอธิษฐานคุณอยากได้อะไรเพราะยาเรามีสรรพคุณที่จะครอบคลุมตัวนี้ให้แล้วเพราะเราอ่ะคือแบบว่าสักเสร็จใช่ไหมคะหัวปิดแผ่นทองโดยแผ่นทองทุกแผ่นเขียนยันลง
โห ครับ สักยันต์ลง
เสร็จค่ะบอกให้กินยา กินยาอีกรอบหนึ่งยาที่เราจะให้กินคือ ตัวนี้ตัวแรกเนี่ยค่ะที่ยาสุรสตรีหัวจะขูดใส่น้ำมะพร้าว
อ๋อ
ตัวนี้ค่ะให้ทาน
เป็นเม็ดเลือกไงฮะ
ไม่ค่ะขูดเป็นผง
เอาในนี้เป็นผงเนี่ยให้เขาทานเหรอฮะ
ใช่ค่ะผสมน้ำมะพร้าวอันนี้จะดีมากถ้าผสมน้ำมะพร้าว
ทานแล้วเป็นอะไรฮะ
ทานแล้วก็จะช่วยแบบเรื่องสติปัญญาคือเสริมในสิ่งที่เราสักไปให้มันแบบเพิ่มทวีขึ้นแล้วก็ จะมียาตัวนี้ค่ะ
ยกขึ้นมาเลยครับ
เป็นยา
ยาอะไรครับ
ลูกกร
ยาลูกกร
ไม่คือเป็นลูกกรค่ะแต่ว่ายาชื่อว่ายาวาสนาค่ะ
วาสนาก็คือวาสนาไม่ดีกินไปแล้ววาสนาดี
คือยาวาสนาก็จะรู้กันอยู่ว่าจะช่วยเรื่อง ให้มีบารมีมีวาสนา แล้วอีกอย่างตัวนี้ค่ะ บำรุงธาตุบำรุงเลือดแล้วก็คนที่เป็นโรคที่แบบรักษาไม่หายอะค่ะ
เช่นโรคอะไรฮะรักษาไม่หาย
โรค
โรคลืมเธอ หรือโรคอะไรฮะ
<laughs> โรคที่ไปหาหมอแล้วหมอหาสาเหตุไม่ได้
หมอแผนปัจจุบันหาสาเหตุไม่เจอ
ใช่ค่ะก็จะทานยาตัวนี้ก็จะดี
อันนี้ทานวันละกี่เม็ด
คือจริงๆอ่ะ แบบว่าอันนี้ลองกับตัวนะคะ
ฮะ
บอกทานแค่บางทีอาทิตย์ละเม็ด
โอ้
หรือไม่ก็2-3 วันเม็ดหนึ่งแล้วแต่ว่าเรานึกได้ สิ่งที่แบบเจอคือเลือดลม ดีขึ้น
ขับถ่ายดีขึ้น หมุนเวียนดีขึ้น
เลือดลมค่ะเราจะหมุนเวียนดีขึ้น
อืม อืม
จากที่แบบแต่ก่อนอะหน้าแบบจะค้ำๆมีคนทักแบบเออหน้าค้ำคือหน้าเราก็จะดูแบบเปล่งปลั่งใสขึ้น
อืม มีออร่าขึ้น
มีออร่ามากขึ้นค่ะมันเหมือนไปบำรุงเลือดภายใน
อืม แล้วส่วนผสมมันคืออะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นสมุนไพรค่ะทางครูบาอาจารย์เป็นคน คิดค้นสูตร
เข้าใจ
แล้วก็เอามาให้
อ๋อขายคนเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้บอกไม่ขายค่ะ เป็นโปรโมชั่นพร้อมการสัก
อ๋อสักแล้วให้ไปเม็ดหนึ่งหรือว่าให้ทั้งกระปุก
ให้เม็ดเดียวค่ะ
อ๋อนึกว่าให้ทั้งกระปุก
<laughs> อันนี้
เม็ดหนึ่งแล้วก็ทานแล้วมันจะเห็นผลเหรอครับ
ก็มาสักเรื่อยๆ
อ๋ออาจารย์นี่
<laughs>
สิ่งของที่อาจารย์มีนี่นะมันครอบคลุมดียิ่งกว่า ยาหม่องตาถ้วยทองอีกนะผมว่าที่ในกระบะไล่มาเลยครับสีดำนั่นอะไรครับ
ค่ะ ตัวนี้คือ
ยกขึ้นมาโชว์เลยครับ อะไรครับ
ค่ะ อันนี้คือนางควรทรงกษัตริย์ค่ะ อันนี้ทางคุ้มฤาษีสมปรารถนาค่ะ จัดทำขึ้นมาอันนี้เราใช้ไว้ลงน้ำมันให้ลูกค้า เพื่อเสริม เสน่ห์เมตตาค้าขายโชคลาภเงินทอง ค่ะ
หมายความว่ายังไงฮะตัวนี้เอาไปลงน้ำมันยังไงฮะ
คือเราไปจุ่มน้ำมันค่ะแล้ว
อ๋อจุ่มน้ำมันแล้วมาทาตัวเขา
ใช่ใช่ค่ะพร้อม
อ๋อไม่ได้ขายตัวนี้หรือขายด้วย
ตัวนี้เป็นตัว ทรงกษัตริย์9นิ้วเราไม่มีจำหน่าย
อ๋อ
ค่ะอันนี้เราทำเพื่อเอาไว้ลงน้ำมัน
เอา
ให้ลูกศิษย์เฉยๆค่ะพร้อมกับเวลาลงน้ำมันเราก็จะท่องคาถา
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตัวต่อไปนี่มีขายไหมฮะ
ค่ะ
ตัวที่สองนี่ขายไหม
ตัวนี้5นิ้วค่ะ
ขายไหม
ขายค่ะคือลูกค้าท่านใดที่อยากจะมีไว้บูชาไว้พกติดตัวค่ะ
อ๋อ
องค์นี้เราขาย5นิ้วอันนี้นะคะจะมีแบบคล้องพวงกุญแจได้ถ้าเกิดสมมติอยากเอาไว้ติดตัว
อ๋อ
ค่ะ
เป็นวัตถุอะไรฮะนี่ทองเหลืองหรืออะไรฮะ
ทองเหลืองค่ะ
หนักนะฮะ
ค่ะ
จำหน่ายเท่าไหร่ฮะราคา
ตัวนี้ 4,999 ค่ะ
ก็ไม่แพงครับมันทองเหลืองแท้นะตั้ง5
ค่ะ
นิ้วนะครับ
ค่ะคือถ้าเป็นนางควรนะคะก็จะมีตัวนี้แล้วถ้าเกิดสมมติลูกค้าอยากได้แบบเอามาวนเอามาแบบลงตัว
อืม
ค่ะหลังจากที่เราลงตัวทรงกษัตริย์องค์ใหญ่แล้ว
ครับ
เรามีเป็นน้ำมันค่ะ
ว้าวว้าว เป็นน้ำมันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้ำมัน
อืม
สามารถเอามา วนที่หน้า วนที่แก้ม
วนหรือ เทออกมาปะ
ไม่ค่ะอันนี้ เราเป็นลูกกลิ้ง
โอ้ครับครับครับ
เพื่อแบบให้ใช้ได้สะดวก
ก็คือมาทารอบตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะเราอยากได้อะไรอธิษฐานขอ ค่ะ
อันนี้ขายแพงไหมครับ
ตัวนี้ปล่อยอยู่999ค่ะ
ก็ไม่แพงเนาะ
ใช่ค่ะ
และหลอดหนึ่งใช้ได้นานเท่าไหร่ครับอาจารย์
แล้วแต่ว่าใช้บ่อยขนาดไหน
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่อยากได้เป็นน้ำมันอยากจะได้พกติดตัวเฉยๆเรามีเป็นจี้ค่ะ
โอ้ จี้ของคอนะ
ใช่ค่ะมีสองแบบ
อ๋อ โอ้
หันหน้าให้
ราคาเดียวกันไหม
อันนี้ 1,499ค่ะ
ราคาเท่ากันทั้งสองแบบเลยนะ
ใช่ค่ะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ค่ะอันนี้คือห้อยคอ
ห้อยคอไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือตัวนางควรนะคะเป็นของที่
และตรงนั้นเป็นตะกรุดหรืออะไรครับ
ไอ้นี่ ทนสิทธิ์อยู่แล้วอันนี้คือแค่เราพกห้อยคอเราก็สามารถอธิษฐานขอได้
ฮะ แล้วตรงนั้นตะกรุดหรืออะไรมีตะกรุดด้วยไหม
ค่ะ อันนี้ ตะกรุดเมตตาค่ะ
ตะกรุดเมตตา
ค่ะพกติดตัว
เอาไว้คล้องติดตัว
ค้าขายร่ำรวยค่ะค้าขายเรียกเงินเรียกทองเสน่ห์เมตตามหานิยม
ครับ ครับ
ค่ะถ้าเกิดสมมติอยากได้เป็นตะกรุด
ครับ
ค่ะ
ก็เอาตัวนี้ไป
จะเอาไปตัวนี้ไป ค่ะ
อาจารย์มีหลายอย่างนะมีวัตถุมงคลเยอะนะครับ
ค่ะ
และอันล่างก็ตะกรุดอันเดียวกันใช่ไหมครับเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ ใช่ค่ะบนล่างเหมือนกันแต่
ตะกรุดนี้ปล่อยราคาเท่าไหร่ครับ
ตะกรุดเนี่ย1,999ค่ะ ค่ะ
และข้างหน้านั้นเป็นไม้ขูป่ะไม้สำหรับ
อันนี้เป็น สักค่ะเข็มสัก
เข็มสักครูไหมของครูไหมหรือของ
ใช่ค่ะครูมอบให้ค่ะ
เอาครูมอบให้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าอาจารย์กำลังเดินทางมาสู่เส้นทางสักยันต์โดยตรงเลยนะตอนนี้
ค่ะ
อาจารย์จะเป็น อาจารย์ผู้หญิงคนแรกที่ สักจริงจังไม่เหมือนคนอื่นไหม
คือทางสายสักยาแดงอะค่ะตอนนี้ที่แหววเห็น มีแหววเนี่ยค่ะที่เป็นสักยาแดงเพราะว่าผู้หญิงท่านอื่นจะเป็นสักคิ้วสักปากสักลายมือหรือแม้กระทั่งแบบสักยันต์เดี๋ยวนี้เขาจะมีเป็นแบบสักยันต์สักยันต์ที่มือที่ตัวอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจครับเข้าใจเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
มันก็เป็นศาสตร์ใหม่ที่ทะลุ ออกมานอกเหนือจากคนอื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ ปัจจุบันนี้อาจารย์มีเปิด ให้ลูกศิษย์เข้าไปพบหาหรือสถานที่ติดต่อประชาสัมพันธ์ไปได้เลยฮะที่ไหน
ค่ะตอนนี้ถ้าเกิดต้องการไปสักยันต์นะคะพบแหววได้ที่ซอยท่าอิฐค่ะนนทบุรี
มีเว็บมี เฟซมีเบอร์โทรศัพท์
มี Facebook ค่ะเข้าไปติดต่อที่ Facebook ได้ inbox ได้เลยค่ะ นุชมนเปิดดวงค่ะ
ภาษาไทยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะภาษาไทย
แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 246 1649 ค่ะ
บอกอีกทีนะเบอร์โทร
080 246 1649
ครับก็โทรไปติดต่ออาจารย์ก่อนเนาะให้
ใช่ค่ะโทรนัดก่อนค่ะ
อาจารย์ โทรนัดกันก่อนวางแผนกันก่อนที่จะเดินทางไปหาเนาะ
ค่ะ
ปกติเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่นัด บางวันอาจจะไม่อยู่ค่ะ
ต้องนัดล่วงหน้านะครับ
ต้องนัดล่วงหน้าค่ะ
ส่วนมากลูกศิษย์อาจารย์นี่มาทั่วทั้งประเทศไหมหรือว่ามาเฉพาะแถวย่านบ้านอาจารย์
ก็ใกล้เคียงค่ะ คือแค่กรุงเทพปริมณฑลแค่นั้น เพราะว่าถ้าไกลมากคือเขาก็เดินทางไม่ไหว
อาจารย์มีลูกศิษย์ที่ มี feedback ดีๆสักคนเล่าให้เราฟังไหมว่าเขามาดูดวงหรือมาทำพิธีกับอาจารย์แล้วเขาได้ในสิ่งที่ปรารถนามีไหมฮะ
ก็มีรายที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้อะค่ะ ที่แบบเห็นชัดเจนเลยว่า ยอดขายถล่มทลาย
อ๋อที่สักไปให้เขาแล้วนะ
ค่ะ
แล้วว่าลูกจ้างต้องลาออกหมดเลยเพราะเหนื่อยจนทนไม่ไหว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เขาได้ลูกจ้างหรือยังฮะ
เขาได้ค่ะ เพราะร้านเขาต้องเปิดต้องแบบ
แล้วลูกจ้างยังบ่นไหมว่าเหนื่อยหรือว่าขายดีขึ้นกว่าเก่าหรือคงสภาพเดิม
ขายอยู่ตลอด เขา ลูกจ้างเขาก็แบบจำใจทำ ค่ะ <chuckles>
แสดงว่าศาสตร์ของอาจารย์นี่เรื่องค้าขายเนี่ย สำลิดผลเนาะ
ค่ะ
มันมีโอกาสที่จะทำให้ คนที่มาทำกับอาจารย์แล้วเนี่ยได้สิ่งที่สำเร็จเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ชอบทางด้านสักยันต์ โดยตรงหรือว่าชอบที่จะเปิดดวงของชาวบ้านเขา
จริงๆ ผมมันเริ่มต้นมาจากการดูดวง
ครับ
ค่ะ คือเหมือนดูดวงแล้วก็แบบอะถ้าอยากเสริมผมก็จะมีให้ว่า
ครับ
เอออยากทำอะไร จะเป็นสายเสน่ห์เป็นลงพระลักษณ์หน้าทองเป็นลงนางควรหรืออยากจะ
อืม อืม
สักยาแดง
ลงนางโครนเดี๋ยวลองอธิบายทีเดียวไม่เกี่ยวกับที่จะสักใช่ไหมลงนางควรลงยังไงฮะ
ไม่เกี่ยวค่ะ คือเอาตัว องค์นางควรเนี่ยค่ะทรงกษัตริย์จุ่มน้ำมันแล้ว
อ๋อ แล้วก็มาละเลงที่หน้า
ละเลงที่ตัวค่ะ
ตัวไม่ใช่ที่หน้า
ไม่ค่ะ
และที่หน้าก็ลง พระราม
คือถ้าเป็นหน้าเนี่ยเราจะมีพระลักษณ์หน้าทอง
พระลักษณ์หน้าทอง
แล้วก็พระลักษณ์หน้าทองทรงเครื่องค่ะ
อืม
อันนี้คือครอบหน้า
อืม
คือถ้าเกิดสมมติเป็นพระลักษณ์หน้าทองทรงเครื่องเราจะปิดทองให้59แผ่น
เฉพาะหน้า
ก็ ไม่ค่ะ9จุดตั้งแต่หน้ายัน แล้วตัวค่ะ
ครับเข้าใจ
เสร็จพอลง59แผ่นเสร็จเราจะมีครอบพระลักษณ์ หน้าทองให้
โอ้
ครอบพระลักษณ์หน้าทองเสร็จ บอกครอบเศียรให้เศียรพระลักษณ์
โอ้ หลายอย่างจังเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้งบเท่าไหร่เนี่ยถ้าทำแบบนี้
ถ้าเกิดพระลักษณ์หน้าทองทรงเครื่องเนี่ย ตอนนี้หมอทำให้อยู่ 4,990 99ค่ะ
แล้วก็ถ้าไปลงนางควรด้วย
ลง ลงนางควรน่ะอยู่ที่3,999ค่ะ
รวมไปเซ็ตก็ต้องมีประมาณสัก 9,000 เลยนะ
ค่ะ
ถูกไหมขาดบาทเดียวขาด2 บาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ มีคนมาทำแล้ว เขาพอใจจะทำในราคาที่อาจารย์ต้องการไหม
มีค่ะ
มี
ค่ะ
ผู้คนเหล่านั้นเขามีความศรัทธา
ใช่ค่ะ
เขาคิดว่าเขาทำไปแล้วเขาจะได้ผลเขาจะได้สิ่งที่เขาปรารถนาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
และอาจารย์มั่นใจยังไงให้ ความมั่นใจกับเขาไหมว่า คุณมาเสียตังค์ฉันทำให้คุณเนี่ยแล้วคุณจะต้องได้สิ่งที่คุณต้องการ
มันอยู่ที่ความศรัทธาถ้าเกิดเขาทำแล้วศรัทธา เขาอธิษฐาน แล้วเขาจะกลับไปแล้วเขาได้ตามที่เขาอธิษฐานค่ะ
มีไหม ที่บางรายทำไปแล้วหายวับไปกับตาแล้วไม่กลับมาอีกเพราะว่าไม่ได้ผลเลยเกิดขึ้นเลยมีไหมครับแล้วโทรมาต่อว่ามีไหม
มี ไม่มีโทรต่อว่าค่ะแต่หายมี
หายเนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่เขา
ใช่ค่ะเขาไม่ติดต่อกลับมา
พอใจแค่จุดนั้น
ค่ะ
อาจารย์ภูมิใจไหมเวลาลูกศิษย์ของอาจารย์ที่ เข้ามาใช้บริการอาจารย์กลับไปแล้ว บอกว่าสิ่งที่ปรารถนาได้สำเร็จลุล่วงหรือได้กลับมาหาอาจารย์อาจารย์รู้สึกภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจในสิ่งที่อาจารย์ทำว่ามันได้สำเร็จผลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่เราสามารถช่วยเขาได้ที่เขาเดือดร้อนมาแล้วเขานึกถึงเรา
เวลาชาวบ้านเดือดร้อนมาเขามาหาอาจารย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเวลาอาจารย์เดือดร้อนอาจารย์ไปหาใครครับ
หาครูบาอาจารย์ค่ะ <chuckles>
อ๋อต้องให้ครูบาอาจารย์ช่วยอีกที
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อาจารย์มี เรื่องที่ไม่สบายใจวันหนึ่ง ที่หนักๆและอาจารย์จำเป็นต้อง แก้ไขด้วยปัญหาเองไม่ได้ต้องให้ครูบาอาจารย์แก้ไขให้แล้วมันได้ผลไหม
ได้ผลค่ะ อย่างช่วงที่แบบแรกๆที่ไม่มีงานทำอะไรเงี้ยก็ไปหาครูบาอาจารย์ ท่านก็แบบอะลง ครอบพระลักษณ์ให้ลงนางควรให้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะกลับมาเราก็แบบอะเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วครูบาอาจารย์ลงให้เราแล้ว
ครับ
เราต้องดี ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีเงินมีงานอะไรเข้ามาค่ะ
มันเป็นจิตวิทยาป่ะครับเมื่อเราไปทำสิ่งนั้นมาทำให้เรามีความมั่นใจทำให้เราเกิดการกระตือรือร้นหรือเกิดการฮึดสู้อะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นที่เราหมดกำลังใจมีส่วนไหม
บางทีมันก็เป็นกฎแรงดึงดูด เราคิดยังไงเราก็จะได้อย่างนั้นถ้าเรามัวนั่งเศร้า ชีวิตมันจะไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ
โทษครับปีนี้อาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
45ค่ะ
มาไกลเหลือเกินนะครับอาจารย์ สิ่งที่อาจารย์ภูมิใจทุกวันนี้คือการที่คนเรียก อาจารย์ว่าอาจารย์ใช่ไหม
ไม่ค่ะ หวอภูมิใจที่ทุกวันนี้หวอสามารถช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนได้ค่ะ
คือสิ่งที่เราพอใจมากที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เชื่อถือในสิ่ง เหล่านี้ โดยขณะที่อาจารย์เรียนหนังสือปกติได้ถึงปริญญาตรีมาและกลับเข้ามาสู่ในวงการเหล่านี้ มีเสียงรอบด้านไหมว่าอาจารย์เพี้ยนไปแล้ว
ไม่ค่ะ มีแต่คนแบบพอเขารู้ เขาจะพูดประมาณว่า โอ้โฮ เดี๋ยวนี้ถึงขั้นนี้เลยเหรอ ค่ะ
แสดงว่าพื้นฐานของอาจารย์ก็ต้องประเภทดูดวงมาก่อนนะ
คือเขา เพื่อนๆที่สนิทอะค่ะ น้องๆอะไรเงี้ย เขาจะรู้ว่าแต่ก่อนชอบดูดวง แค่นั้น
จริงไหมเขาบอกว่า
ค่ะ
พวก อาจารย์เสน่ห์อาจารย์ดูดวง แต่ดูดวงตัวเองไม่ได้
ปกติบอกว่าไม่ดูนะคะ บอกชอบให้แบบ
คนอื่นดูให้เรา
น้องๆใช่ น้องๆ หรือว่าพี่ๆ ที่รู้จักกันดูให้มากกว่า เพราะว่าเวลาเราดูอะ
เหมือน ครับ
เราชอบเข้าข้างตัวเอง
ใช่ เหมือนช่างตัดผมไม่สามารถตัดผมตัวเองได้
ใช่ บางทีแบบ โอ้ เปิดไพ่ โอ๊ย มันไม่เป็นตามที่เราคิด เปลี่ยน มันจริงๆแล้วคือมันไม่ถูกต้อง
เราอยากจะเข้าข้างตัวเราเองมากกว่าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเราอยากให้ไพ่ออกมาตามใจเรา เพราะฉะนั้นหนูก็จะประมาณว่า ถ้าอยากจะดูจะให้น้องหรือว่าพี่ดูให้
คำถามนี้ อาจจะต่างนิดนึง โลกพัฒนาไปถึงขีดสุดๆแล้วอะ แต่ทำไมประเทศเราถึงยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่
จริงๆผมก็มองว่าต่างประเทศเขาก็ยัง มีตรงนี้นะคะ ต่างประเทศเขายังชอบงานสัก ค่ะ ต่างประเทศเขายังชอบดูดวง ยังมีหมอดูหรือมีช่างสักในเมืองไทยที่ไปหากินต่างประเทศแล้วร่ำรวยกลับมาก็เยอะค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้แบบ เผยแพร่ เขาไม่ได้แบบทำให้เรารู้ ค่ะ
แสดงว่ากลุ่มของแต่ละประเทศทุกประเทศในโลกนี้ก็มีความศรัทธาและก็ชอบในเรื่องของโหราศาสตร์
ค่ะ
ไสยเวท นอกจาก จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของภูมิประเทศถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วโลกของเราเกิดมาครั้งแรกๆเราก็นับถือผีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นับถือถ้ำนับถืออะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่วันนี้อาจารย์กำลังก้าวขึ้นมาในสู่จุดที่เรียกว่า มาจาก บัณฑิตที่มีความรู้พ่วงท้ายด้วยดีกรีปริญญาตรี Accounting อะไรก็ว่าไป
ค่ะ
แต่อาจารย์มาศรัทธาตรงนี้ ก็คิดว่าอาจารย์คงจะต้อง เห็นสิ่งที่อาจารย์อยากจะพิสูจน์จนประจักษ์กับตัวเองไม่งั้นคงไม่ ยอมรับนับถือได้เพราะอาจารย์ก็เป็นคนที่มีความรู้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอาจารย์ที่มาจากเรียนน้อยๆอาจจะยอมรับว่า เขางมงายแต่ผมเชื่อว่าอาจารย์ไม่งมงายหรอก
ค่ะ
อาจารย์ได้พิสูจน์กับตัวเองแล้วว่าอาจารย์ทำได้
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้อาจารย์ก็ ยึด วิชาชีพ ตรงนี้ เป็นงานประจำเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ อันนี้แบบยังถือว่าเป็นงานเสริม
อ๋อเป็นงานเสริมอย่างเดียว
ใช่ค่ะคือหมวยังยึดงานบัญชีเป็นงานประจำ ค่ะ
และคิดว่าถ้าวันหนึ่งอาจารย์ยึดตรงนี้โดยตรงเนี่ยจะเลี้ยงชีพได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสดงอาจารย์ก็ยังเหยียบเรือสองลำนะ
ใช่ค่ะคือชีวิตแหววอะทำอะไรอย่างเดียวไม่ได้ คือหมอดูจะบอกเลยว่า คุณต้องทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันคือแบบสนุกกับการที่แบบมีนู่นมีนี่ทำเราไม่ได้ว่าง
เข้าใจ เข้าใจ ผมเชื่อว่าอาจารย์น่าจะเป็นดาวรุ่งในปีนี้แน่นอนเลยในศาสตร์ตัวใหม่แต่ทั้งหมดทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านตัวอาจารย์ จะให้สิ่งที่ลูกค้า มา พบกับอาจารย์แล้วเขาสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันวัดกันตรงจุดนั้นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ สุดท้ายเลยนะอาจารย์ อาจารย์ว่าศาสตร์พวกนี้งมงายไหม
งมงายไหมไม่งมงายค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ทำไปแล้ว มันได้จริงอย่างที่เขาต้องการ
แต่ผมก็ยังมองว่า มันยังไม่ถูก ยอมรับในวงกว้างๆหรือวง ที่ อีกระดับหนึ่งแต่ขณะเดียวกัน คนเหล่านั้นจะมาจากจุดไหนก็แล้วแต่พอเดือดร้อน หรือมีความทุกข์ใจ ก็ต้องพึ่ง คนอย่างอาจารย์นี่แหละครับ
ค่ะ
เพราะคนไทยเขาพิสูจน์แล้ว เวลามีเรื่องทุกข์ร้อนไม่เคยไปหาจิตเวชจิตแพทย์ไปหาหมอดู
ใช่ค่ะ
อาจารย์คิดว่าอาจารย์แก้ไขปัญหาให้เขาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาปัญหาของตัวเองแก้ไขได้ไหม
แก้ไม่เคยได้
ก็ต้องให้ครูบาอาจารย์แก้ให้ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
อันนั้นมันก็เป็นสิ่งทั่วไปอยู่แล้วนะครับอาจารย์ อาจารย์ว่านับวันจากนี้ไปอาจจะอีก10 ปี20 ปี30 ปีจนเราจากโลกนี้ไปแล้วนะ ศาสตร์พวกนี้มันจะยังอยู่ยงคงกระพันไหม
อยู่ค่ะ
เหตุผล
คือคนไทยยังมี มีปัญหา มีเรื่องเดือดร้อนที่ยังต้องพึ่งหมอดู คือคนเราไม่สามารถดำเนินชีวิตโดยที่แบบพึ่งตัวเองได้ มันยังเป็น ศาสตร์พวกนี้มันยังเป็นสิ่งที่สามารถยึดเหนี่ยว จิตใจคนได้อยู่ค่ะ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่า คนไทยนับถือศาสนาพุทธแต่ก็มีศาสนาหมอดูแทรกอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะคือมันเป็นสิ่งที่แบบสามารถช่วย เหลือคนได้จริงๆ
ผมก็มองว่าเป็นเช่นนั้นนะไม่งั้นประเทศบ้านเราก็คง ไม่มีเสาไฟฟ้าที่คนจะต้องไปยกมือไหว้นะอาจารย์นะ
ใช่ค่ะ
ความเชื่อของแต่ละบุคคลมัน แตกต่างกันออกไปสุดท้ายอาจารย์ลงฝากข้อคิดดีๆให้ผู้ชมทางบ้านในปี 2565 ดูสิครับจะดำเนินชีวิตยังไงต่อไป
คือคนเราใช้ชีวิตขอให้มีสติในการใช้ชีวิตค่ะ มีปัญหา หาทางออกไม่ได้ มาบางทีการหาหมอดูมันก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่สามารถหาทางออกให้คุณได้ค่ะ
ครับ ก็ ต้องมีสตินะครับอาจารย์
ค่ะ
ความหมายอาจารย์ต้องมีสติ แต่มีสติอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องมีสตังค์ด้วยนะครับอาจารย์
บางทีสตางค์นะคะกับหมอดูบางท่านก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ
อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์อุทิศดูฟรีสำหรับคนบางคนอย่างนั้นไหม
ค่ะ ถ้าเดือดร้อนจริงๆนะคะ
ครับ
คืออย่างที่บอกคือแบบอาชีพหมอดู ไม่ใช่อาชีพหลัก
อ๋อครับ
ค่ะ คือถ้าเดือดร้อนจริงๆ ก็ยินดีช่วยค่ะ
อย่างนี้ผมจะต้องให้อาจารย์ เป็นคู่แข่งกับพระองค์หนึ่ง เขาเรียกหลวงพ่อบาทเดียวต่อไปอาจารย์ก็จงเป็นหมอดูบาทเดียวคือค่าครูวางมาบาทเดียวแล้วก็ดูได้ เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะแต่ไงเสียผมก็เชื่อว่า อาจารย์นุช มนต์เปิดดวงวันนี้ น่าจะถูกจับตามองมากที่สุดในพศนี้นะครับอาจารย์ วันนี้ทางรายการขอบคุณท่านอาจารย์นุชมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ